โน่นอีกแล้ว ทำไมมันไม่กัดเบ็ดวะ ฟองขึ้นกระจุยเลย แปลกใจตรงนี้แหละ โอ้นพลดูดิ อุ๊ย เรียบร้อยครับ โอ้โห วิ่งใหญ่เลย วิ่งตัวเบลเลอร์เลยดูดิ สี่แต้มแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้จ้างมาตักหรอกครับ <laughs> มันเป็นความจำเป็น <laughs> นพลติดขอบปากติดนิดเดียวด้วย <laughs> ว้ายนพลติดนิดเดียว ไอ้นี่เล็กสุดเลย <laughs> ไอ้เนี่ยเล็กกว่าเพื่อน โลครึ่งนะ ได้อยู่โลครึ่ง <laughs> ไอ้เนี่ยเล็กกว่าเพื่อนเลย เออ gripper ครับ ว่าแล้ว เรียบร้อย โอ้โหนพลโชว์ปลาหน่อยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย เล็กกว่าพวกเลย ตัวนี้
ตัวนี้เล็กเลยนะโลกว่าแน่นอน
ประมาณ ผมว่าไม่ถึงโลครึ่ง ไม่ถึงดูยังไงก็ไม่ถึง
โลอ่าโลสองโลโลสองโลสามได้
ใช่ โอ้โหดีกัด แหมทำกัดเบา ทำกัดเนียนนะ
นี่ครับ
นี่ เจอคันเส้นหลอนๆ เป็นไงล่ะ คัน TIDEEP ครับตัวนี้ คันโปรดผมเลย ตัวตูดเบสบอลนะครับ เส้นหลอนๆเลยคันนี้ สุดยอด สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวปลดแล้ว เดี๋ยวตกกันต่อเลยครับนะพล โอ้โหแล้วดูดิ
โอ้ยติดเยอะไม่หลุดหรอก
แน่นอยู่ใช่ไหม
แน่นโอ้ยไม่หลุดหรอก
โอ้โห
ไงก็ไม่หลุด ฝังเงือกเนี่ย
ใช่ไหม
เนี่ย
โอ้ฝังอยู่ข้างบนด้วย
ใช่ใช่ปลาปลาไอตัวปลามันมันหลอกเรา
ตัวเบ็ดอะไม่ทะลุใช่ไหม แต่มันฝัง
ใช่ไม่ทะลุใช่ใช่ฝังอยู่เลยเนี่ย
ปลดไปเลยไม่เป็นไร ปลายางผมมีเยอะ
มันปลดไม่ได้เลยนะเนี่ย
ครีมอยู่ไหน เพราะว่าเอาครีมง่ายกว่าไหมกลัวปลามันจะช้ำไง
อืม
เดี๋ยวๆต้อง อ๋อติดอย่างนี้ ติด
อืม
ติดอย่างนี้ก็ต้อง
โอกาสหลุดเยอะยากเลยแหละ
โอ้ติดปากบนเหนียวด้วย ติดไอตัว กระกระพุ้งเพดาน
ตัวเหนียวเลยอะ
ใช่
หมดสิทธิ์หลุด ครีมอยู่ที่นเบนซ์เนี่ย
เรียบร้อย โอ้โหปลาซิวยับเยินเลย
โอเคครับเดี๋ยวปลาไปเก็บ
สี่แต้มสี่แต้ม
ครับ
ไปครับไปครับ
งามๆครับ
สวยงาม แฮะ <laughs> เพราะว่าเห็นฟองมันกระจุยนัวเลยไง ตีใส่เอาเลย <laughs> เห็นมันกัดฟองนัวอยู่ตรงนั้นไกลๆลองดู ตัวเล็กไปเลยอ่ะ เห็นตัวแค่นี้ตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ทำอีกทีจริงๆเสียเผือก
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ
เจริญฟาร์ม
เสือเผือกเจริญฟาร์มใช่ไหม
นี่ครับตอนนี้กำลังทำอ่า อะไรนะ ด้วงด้วงสาคู เนี่ย
เต็มไปหมดเลยครับ
ก็ประมาณสัก หมื่นหมื่นกระมังได้
ครับคลิปนี้ก็สรุปปลาเลยก็ปลาช่อนสี่ตัวนะครับ ก็มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นปลาช่อนบ่อปลานิลนะครับ
จะได้ตี
ใช้ได้เลยครับ คลิปนี้ก็คงต้องปิดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ คนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ